สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะต่ายพาทุกคนมาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่ได้ทำการปลูกในกระถางค่ะ เนี่ยค่ะสี่กระถางด้วยกันนะคะ อ่าทั้งหมดนะคะก็งอกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แตกใบเยอะแล้วนะต่ายจะปลูกในกระถางนี้เลยนะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหนนะ อันนี้ก็คือปลูกตั้งแต่หยอดเมล็ดเลยนะคะ ทุกคนแต่ทีนี้ตอนนี้ต้นของเรายังไม่ได้โตเลย แต่เจอปัญหาแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะ มดแมลงเพลี้ยเข้ามาทำลายเข้ามาบุกต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกไว้นะคะ เราต้องเริ่มมาป้องกันเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เจอปัญหาเพียงกระถางเดียวนะคะ คือกระถางนี้แล้วก็เจอปัญหาทั้งสองต้นเลยค่ะ กระถางที่เหลือนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็ทางนั้นคือกระถางที่สามนะคะ ยังไม่เจอปัญหานะ แต่ว่าก็ควรที่จะป้องกันกันไว้นะคะ ใครที่ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ จะเจอปัญหาลักษณะนี้นะคะ นี่เหมือนต่ายนี้นะคะ ต่ายปลูกเมื่อไหร่เจอแบบบ่อยมากๆเลยนะคะ เป็นพวกเพลี้ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ กล้องมันอาจจะไม่จับนี่ค่ะ เนี่ยพวกนี้นะคะ เพลี้ยค่ะ ทุกคน ไรดำไรแดงนะคะ นี่ค่ะ มารบกวนตั้งแต่ต้นยังเล็กเลยนะคะ ทีนี้เราต้องมาป้องกันค่ะ ก่อนที่เขาจะลุกลามไปมากกว่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะดูดพวกท่อน้ำเลี้ยงทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตได้ แต่ก็ไม่แข็งแรงค่ะ วันนี้ต่ายจะใช้สูตรอย่างง่ายนะคะ อ่า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คือน้ำยาล้างจานนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะเทมาผสมกับน้ำซาวข้าว หนึ่งช้อนค่ะ ผสมลงไปเลย น้ำซาวข้าวของเราประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะทุกคน เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ อ่า ก็จะเทลงไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบออกแดงอมน้ำตาลนะคะ ต่ายก็จะเทลงไปสองช้อน อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามีได้หลายสีนะทุกคน สีแดงอมม่วงนะคะ แดงอมน้ำตาลบ้าง สีน้ำตาลบ้างนะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วก็หาฟอกกี้มาหนึ่งอันค่ะ แล้วก็นี่เลย เอาฟอกกี้มาจุ่มไปนะคะ ใครไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะทุกคน ได้มาแบบนี้เราก็มาฉีดพ่นเลยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วนะคะ ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยเราจะใช้เป็นสารจับใบนะ อ่า หมุน ค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่น อ่า นี่ค่ะ ฉีดไปเลย ฉีดไปเลยค่ะ ป้องกันไม่ให้เขาลุกลามไปต่อนะคะ ฉีดบ่อยๆเลยนะ ตอนนี้พืชของเราโดนรบกวนแล้วนะคะ ทุกๆสามวันได้เลยนะคะทุกคน ฉีดไปเลยค่ะ ต่ายก็จะฉีดให้ครบทุกต้นเลยค่ะ ป้องกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวที่เหลือนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาไปทำอะไร ตัวนี้ราดรดได้เลยนะคะ แม้ว่าผสมน้ำยาล้างจานก็คือตักมาราดรดได้เลยนะ ทั้งฉีดพ่นทั้งราดรดนะคะ แต่ว่าอันนี้ต่ายก็จะขอเน้นไปที่การฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไปอุดตันทางเดินหายใจของเพลี้ยมดแมลงนะคะ ที่มาเกาะกินพืชผักของเราค่ะ นี่นะคะ อ่า ค่อยๆดูแล ค่อยๆป้องกันนะคะ ต้นเขายังเล็กอยู่เลย แล้วก็พวกนี้นะคะ อย่าปล่อยไว้ เราเห็นแล้ว เรารูดออกเลยนะทุกคน เห็นแล้วอย่าปล่อยไว้ คือที่เราฉีดเนี่ยก็เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้เขาลุกลามไปอีก อ้าว นี่ค่ะ พยายามดูแลนะคะทุกคน อ่า โอเคค่ะ วิธีที่ทำในวันนี้ก็เป็นวิธีอย่างง่ายนะคะ เราลองทำดูก่อน เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ อาจจะช้าหน่อย แล้วก็อาจจะต้องใช้ความสม่ำเสมอหน่อยนะคะ ทำบ่อยๆค่ะ ทุกๆสามวันค่ะ นี่ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ